นี่คือท่วงท่าที่งดงามของการร่ายรำไทเก๊กที่ชมรมไทเก๊กจังหวัดกระบี่ได้จัดแสดงในงานแถลงข่าวการเตรียมพร้อมเป็นเจ้าภาพมหกรรมไทเก๊ก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ นับเป็นการออกกำลังกายที่ได้รับความนิยมอีกประเภทหนึ่ง จังหวัดกระบี่โดยนายอนุวัฒน์ โหมดพริ้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ร่วมกับนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ ททท สำนักงานกระบี่ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกระบี่สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ สมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่ และชมรมไทเก๊กจังหวัดกระบี่ ได้แถลงถึงความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพมหกรรมไทเก๊กภาคใต้ ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกระบี่ โดยจะมีสมาชิกชมรมไทเก๊กทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เข้าร่วมกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนซึ่งนอกจากจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างชมรมไทเก๊กแล้ว ยังจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดกระบี่อีกด้วย